ข่านะฮะ ปลูกยังไงได้สวยจังนะครับ เนี่ย สวยมากนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube เมืองตะลุงผักสดนะครับ คลิปนี้พามาชม ข่า นะเป็นข่าเหลืองนะครับข่าที่ ใช้ ในการใส่ต้มใส่แกง นะครับ เป็นข่าเหลือง แต่ว่า อันนี้ น่าจะมีสีด้วยหรือเปล่านะครับ นะน่าจะมีสีด้วยหรือเปล่า แต่ยังไม่แก่จัดนะ ถ้าข่าแก่จัดน่าจะอยู่สภาพนี้ครับ นี่ครับ ถ้าข่าแก่จัดๆนะครับ อ่ะแต่ว่าถ้าแก่จัดเนี่ยเวลาไปใส่ต้ม นะครับ มันจะไม่อร่อยนะครับ มันต้องเอาแบบอ่อนๆนิดนึงแบบนี้อ่ากินไปทั้งขาเลย นะครับ กินไปทั้งขาเลยครับแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าข่ายังไม่ยังไม่ถึงปี นะครับถ้าข่าถึงปีเนี่ยมันจะออกแก่ นะมันจะออกแก่ประมาณนี้ แล้วก็ ทุกวันเนี่ยถ้าปลูก ให้มันถึงปีมันจะช้า นะครับมันจะช้ากับการ ขาย นะครับมันจะช้ากับนะฮะเนี่ยมันเป็นสีนะ มันออกสีคล้ายๆที่แบบ เวลาเขาล้างเขาแช่นะก็มีสีผสมด้วย นะครับ นะฮะ เขาทำได้สวยมากนะครับสำหรับ ข่าที่ได้มาขายทุกวัน นะ นะเนี่ยฮะเขาจะทำแพ็คมาถุงละสิบโล เนี่ยถุงละสิบโลครับสวยๆนะครับ เนี่ยในถุงเนี่ย เวลา เอ่อเราเทออกมาก็จะเป็นสภาพนี้แต่ นะครับมันโดนอากาศ ซึ่งมันยังไม่แก่ดีถ้ามันโดนอากาศมันจะออก เอ่อ มันจะออกแบบนี้นะนะครับถ้ามันอ่อน เนี่ยมันจะออกดำๆนะครับมันจะออกดำๆแบบนี้เลย นะครับ แต่ถ้าปล่อยให้มันแก่ มันก็จะคงทนต่อสภาพอากาศนะครับ การทำข่า นะผม เคยไป เปิดตลาดนะครับเปิดตลาด ก็เคยเห็นที่เขา ขุดมาขายนะครับ ขุดมาขายเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ เขาบอกว่าถ้าเอาไว้แก่กว่านั้นนะครับหัวมันจะเสียนะครับหัวมันแก่เนี่ยหัวมันจะ มีการ มันมันมันเสียไม่รู้มันเสียไปแบบไหนมีแมงเจาะนะครับมีตัวรบกวน นะครับมีแมงเจาะแล้วมันจะเสียไม่ทันขายนะครับ เอ่อถ้าเป็นข่าอ่อนๆแบบนี้ นะมัน เขาบอกว่าไม่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ อันนี้น่าจะเป็น ผสมข่าขาวมาด้วยหรือเปล่ามันข่าเนี่ยมันมีข่าแดงข่าขาวข่าเหลืองนะ นะครับมันมีอยู่สามอย่างเลยนะสำหรับข่า นะครับ ก็ใครที่คิดจะทำกะข่าขาย นะก็ได้ได้ดีครับนะครับถุงหนึ่งเนี่ย เอ่อสมัยที่ เราทำเมื่อก่อนนะครับ สมัยที่เราทำเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ ที่ราคาแค่ร้อยกว่าบาทนะครับ นะครับร้อยกว่าบาททุกวันเนี่ย มีถึงถึง เอ่อ สี่ถึงห้าร้อยบาทสี่ร้อยสามร้อย นะครับมีถึงราคานี้เลยนะครับบางบางช่วงบางเทศกาลอย่างนี้นะนะครับแต่ช่วงนี้ขายยังอยู่ที่ ประมาณสามร้อยบาทครับเพราะว่าเราจะขายประมาณโลสามห้านะครับอันนี้มันลงมานะครับโลสามห้า สามสิบบ้างสามสิบห้าบ้างนะครับ เนี่ย สวยจริงๆครับ นะ สินค้าการเกษตรนะถ้าเราขยันนะครับปลูกข่า ปลูกตะไคร้ นะครับ ก็ทำรายได้ให้เรา วันหนึ่งนะครับวันหนึ่ง ได้หลายบาทนะฮะสำหรับใครที่เข้าใจ นะครับใครที่เข้าใจทำนะฮะ ไม่ใช่ว่าทำปล่อยปละละเลยอันนี้มันมันไม่ได้ผลนะครับแต่ว่าถ้าเราทำ เอาใจใส่นะคือทำคือมุ่งหมายว่าจะทำเอาออกมาขายออกสู่ตลาด นะครับ มันก็จะทำให้เรามีรายได้นะครับในการ ทำการเกษตรนั่นเองนะครับ ปลูกข่า ข่าตะไคร้นะครับใบมะกรูด นะครับอันนี้คือคือคืออ่าเวลาเราใช้ในใน ในครัวนะครับ หรือว่าจะต้มจะอะไรประมาณนี้นะมันได้หมดนะครับสำหรับข่าตะไคร้นะครับ นี่ฮะทำยังไงนะครับให้มันได้สวยขนาดนี้ เรื่องนี้ก็ต้องไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ